สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ตอบคอมเมนต์นะครับผมเห็นมีเพื่อนๆถามกันในกลุ่มช่างเข้ามานะครับว่า เวลาที่เราขับไปร้อนแล้วนะครับปั๊มติ๊กไม่ทำงานปั๊มติ๊กไม่หมุนรถเกิดอาการวูบดับนะครับอ่าเพราะว่า เพื่อนๆเจอปัญหานี้เข้าไปนะครับทำการเปลี่ยนมอเปลี่ยนชุดปั๊มติ๊กไปแล้วหลายลูกนะครับก็มีอาการเหมือนเดิมเหมือนคือเก่านะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับร้อนดับเหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังได้เข้าใจกันสักนิดนึงนะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆหลงทางนะครับเพราะว่าปัญหาเหล่านี้นะครับมักจะเกิดขึ้นได้อ่าเสมอเลยนะครับและก็มันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆนะครับผมอยากนะครับให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คตามคำแนะนำที่ผมจะแนะนำดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆทุกท่าน โดยปกติแล้วนะครับเมื่อรถของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะครับหรือว่ารถหัวฉีดนะครับถ้าหากว่ามีอาการร้อนแล้วดับนะครับสิ่งแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คนั่นก็คือเรื่องของอ่า pressure coil นะครับตัวนี้ตัวนี้พี่น้องตัวนี้ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับอ่าเอาตัวนี้ก่อนเลย ไอตัว pressure coil ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับอ่า มันมีชื่อเรียกหลายชื่อที่แตกต่างกันออกไปในรถแต่ละรุ่นในแต่ละค่ายและก็ในอของช่างในแต่ละพื้นที่นะครับอันเดียวกันครับพี่น้องอันเดียวกันแต่ว่าเอื้อนหลายชื่อเด้อนะครับอ่า pressure coil นะครับ pressure coil ในรถคาร์บูเรเตอร์นะครับพอมาเป็นหัวฉีดนะครับถ้าเป็น Honda ก็เปลี่ยนชื่อไปเป็นเซนเซอร์ ซี เค พี นะครับอ่า ซี เค พี เด้อพี่น้องนะครับถ้าเป็น Yamaha อ่าเปลี่ยนชื่อไปเป็นอย่างแบบที่นี่เซนเซอร์ตัวจับความเร็วข้อเหวี่ยงนะครับเซนเซอร์ตัวจับความเร็วข้อข้อเหวี่ยงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือชื่อเรียกอ่าศัพท์อย่างเป็นทางการนะครับที่อ่าหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับอ่ะนะครับทีนี้นะครับไอ้เจ้า pressure coil เนี่ยมันทำหน้าที่อะไร pressure coil นะครับมันทำหน้าที่นะครับออกคำสั่งให้จ่ายกระแสไฟนะครับออกคำสั่งให้กล่อง อี ซี ยู นะครับทำการจ่ายกระแสไฟและก็ทำการสั่งฉีดน้ำมันสั่งจ่ายน้ำมันนะครับเพื่อนทุกท่านนะส่วนนะครับจะจ่ายมากจ่ายน้อยนะครับมันจะมีอีกเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งมาควบคุมนะครับแต่เอาเป็นว่านะครับไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่ออกคำสั่ง อ่าให้ไฟหัวอ่าให้ของ อี ซี ยู จ่ายไฟไปที่หัวเทียนออกคำสั่งให้ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมักจะเสียตอนร้อนนะครับมักจะเสียตอนร้อนฮ้อนแล้วบ่ทำงานครับพี่น้องนะครับอ่าแล้วทีนี้นะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเสียไม่เสียนะครับเราสังเกตดูเวลาที่เราขับรถไป ถ้าหากว่าร้อนแล้วดับนะครับร้อนแล้วดับให้ทำการตรวจเช็คไฟหัวเทียนทันทีนะครับถ้าหากว่าไฟหัวเทียนไม่ออกก็หมอนี่แหละครับส่วนมากตายนะครับ อ่าแล้วครับต่อไปนะครับวิธีการที่เราจะทำการตรวจเช็คนะครับ ว่าตัวนี้เสียไม่เสียนะครับ มันมีวิธีการตรวจเช็คก็คือนะครับเอามัลติมิเตอร์มาวัดค่าโอห์มนะครับอ้าวค่าโอห์มของ pressure coil นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบครับพี่น้องนะครับในกรณีของรถท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์นะครับอ่าสองสูบสี่สูบนะครับอ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ค่ามันจะสูงนะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับอ่าตรงนี้ให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะอ่ะนะครับสิ่งแรกที่เราทำการตรวจเช็คก็คือค่าโอห์มถ้าหากว่าค่าโอห์มได้เป็นปกตินะครับทีนี้เราจะมุ่งเน้นอ่ามุ่งเน้นไปกันที่เรื่องของตัว อ่าปั๊มติ๊กกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงปั๊มติ๊กนะครับทุกท่านเมื่อเราพูดถึงปั๊มติ๊กนะครับอ่า เวลาที่เราเช็คปั๊มติ๊กนะครับ มันจะมีสายไฟสองเส้นเข้ามาที่มอเตอร์อ่าเข้ามาที่เรือนปั๊มนะครับ อันนี้ก็คือปั๊มติ๊กของยามาฮ่าอันนี้ของ Honda นะครับ อ่าทีนี้มันจะมีไฟมาสองเส้นเราก็ทำการวัดไฟนั่นแหละนะครับ ว่าไฟมันมาไหมนะครับ ในช่วงที่ร้อนถ้าว่าไฟไม่มาถ้าไฟไม่มานะครับ ก็ไปเช็ค pressure coil นะครับ ไปเช็ค pressure coil ไป อ่าทำการตรวจเช็ค อี ซี ยู นะครับ แต่ถ้าหากว่าไฟมานะครับ ไฟมาที่ปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับ แต่ว่าปั๊มติ๊กไม่หมุนนะครับ ปั๊มติ๊กไม่ทำงาน นะครับอ่าอันนี้แหละเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับ ผมเคยอ่าไปซื้อชุดปั๊มติ๊กเนี่ยที่เป็นของท้องตลาดนะครับ ปั๊มติ๊กที่เป็นของเทียมของท้องตลาดนี่แหละนะครับ เวลาที่ผมซื้อมาใส่แล้วนะครับ ขับไปนะครับอ่ายังไม่ถึงครึ่งโลเลยรถมีอาการร้อนวูบดับนะครับ เครื่องยนต์ร้อนนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ร้อนทีไรนะครับ รถมันจะมีอาการวูบดับนะครับพอเรามาฟังเสียงดีๆนะครับ ในช่วงที่รถวูบดับปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ พอปั๊มติ๊กไม่ทำงานเราก็ไปทำการตรวจเช็คที่ pressure coil อ้าวผลปรากฏว่า เซ็นเซอร์ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pressure coil นะครับ อี ซี ยู นะครับไฟมาถึงมอเตอร์ปั๊มนะครับ แต่ว่าปั๊มไม่ทำงานนะครับอ่าทีนี้นะครับ เวลาที่มอเตอร์ปั๊มมันไม่ทำงานเนี่ยนะครับ เราก็เลยทำการถอดออกมา ถอดเอามอเตอร์ออกมานะครับอ่า หรือว่าไม่ถอดก็ได้นะครับ ไม่ถอดก็ได้นะครับ เวลาที่เราจะทำการเช็คมอเตอร์ว่ามอเตอร์หมุนไม่หมุนเนี่ยก็นะครับถ้าเป็นยามาฮ่าก็ตามนี้เลยนะครับยามาฮ่าตามนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ขั้วบวกฝั่งนี้ขั้วลบนะครับ ต่อกระแสไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปตรงๆนะ ถ้ามอเตอร์หมุนก็คือทำงานปกตินั่นแหละ แต่ถ้าไม่หมุนก็อ่าว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนหมุนแล้วค่าแรงดันจะถึงไม่ถึงก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยได้ทำการถอดมอเตอร์ปั๊มติ๊กออกมาแล้วก็ต่อกระแสไฟเข้าไปตรงๆพอมันทำงานไปสักพักหนึ่งมันหยุด ในช่วงที่มันหยุดนั้นมอเตอร์ร้อนจัดนะครับมอเตอร์ร้อนจัดนะครับอันนี้น่าจะมีความบกพร่องในกระบวนการการผลิตที่อยู่ภายในนี่แหละนะครับเพื่อนให้ทำการตรวจเช็คตามที่ผมบอกก็คือต่อกระแสไฟตรงๆเข้าไปเลยที่มอเตอร์ปั๊มแล้วก็ปล่อยให้มันทำงานอยู่พักหนึ่ง นะครับในช่วงที่ปล่อยให้มันทำงานเนี่ยเราต้องแช่น้ำมันนะให้น้ำมันดูดหมุนวนด้วยนะครับเพื่อนมันจะได้ระบายความร้อนนะครับอ่า test อยู่สักพักหนึ่งมันหยุดนะครับมันหยุดแล้วก็มันก็ไม่ยอมหมุนเลยนะครับนั่นหมายความว่ามอเตอร์มันเสียนะครับซึ่งอาการแบบนี้บางทีเราจะอาจจะไปโทษที่ อี ซี ยู บางทีเราอาจจะไปฟันธงว่า อ่าเป็นที่ pressure coil มันไม่ใช่นะครับเราต้องทำการตรวจเช็คมอเตอร์โดยการต่อกระแสไฟเข้าไปตรงๆด้วยนะครับเพื่อนนะเอาในกรณีของ Honda อ่าปั๊ม Honda อยู่ไหนเนาะ ในกรณีปั๊มของ Honda ก็เหมือนกันนะครับสายไฟคู่นี้นะครับคู่ที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับ อ่านะครับสายไฟคู่ที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับแมนบอล่ะแมนอยู่หรอพี่น้องนะครับ อ่า ถูกอยู่ นะครับสายไฟคู่นี้นะครับจะเป็นสายไฟขั้วบวกขั้วลบเข้าไปที่มอเตอร์นะครับดังนั้นเราถอดสายไฟคู่นี้ออกนะครับจำดีๆเด้อบางรุ่นมันอาจจะเป็นสีเขียว นะครับเราถอดออกปั๊บ นะครับพอเราถอดออกเราก็ไปต่อเข้าตรงๆกับแบตเตอรี่เลยนะครับ test ว่ามอเตอร์ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะต่อผิดไม่เป็นไรต่อผิดมันก็แค่หมุนกลับด้านนะครับถ้าเป็นถ้าเป็น Honda ต่อผิดมันแค่หมุนกลับด้านแต่ถ้ายามาฮ่าต่อผิดคือพังนะครับดังนั้นการที่เราจะ test มอเตอร์สามเฟสของ Yamaha เราต้องดูดีๆด้วยขั้วบวกมันอยู่ฝั่งไหนขั้วลบมันอยู่ฝั่งไหนนะครับตามนี้เลยนะครับต่อผิดพังนะถ้าเป็น Yamaha นะครับให้ทำการตรวจเช็คมอเตอร์ตามนี้นะครับซึ่งส่วนอื่นมันก็นะครับไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ถ้าหากถามว่า อ่าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ที พี ที พี เซนเซอร์หรือว่า อ่าเซนเซอร์เรือนลิ้นเร่งส่วนมากไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมีอาการวูบหรือว่าอ่าวูบต้นวูบกลางวูบปลายแล้วแต่ความสึกหรอของเซนเซอร์นะไอ้ตัวนี้นะครับส่วนมากมันจะไปคุมระบบไฟหัวเทียนที่มากกว่านะครับถ้าสมมุติว่าคันเร่งค้างอย่างเงี้ยมันจะสั่งสั่งตัดการทำงานของ ไฟหัวเทียนเลยสั่งให้รถดับเลยนะครับเพื่อนส่วนมากมันไม่ค่อยจะเสียนะครับตัวนี้ไม่ค่อยจะเสียนะครับแต่ว่าถ้าอาการร้อนแล้วดับเนี่ยนะครับมันจะอ่าผมจะให้พุ่งเป้าไปที่อ่าสองส่วนนี้นะครับก็คือส่วนของ อ่าตัวเซ็นเซอร์ ตรวจจับความเร็วเพลาข้อเหวี่ยง ซี เค พี หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Pressure Coil นะครับ Pressure Coil นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของปั๊มติ๊กก็คือไอ้เจ้าการต่อตรงมอเตอร์นี่แหละผมอยากให้เพื่อนๆไปทำการเช็คด้วยนะครับต่อไฟเข้าตรงๆไปเลยนะครับว่ามอเตอร์ของเราทำงานไปแล้วมอเตอร์มันร้อนแล้วมันหยุดมันตัดการทำงานไหมนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือปัญหาที่ผมเคยเจอมานะครับส่วนมากนะครับมักจะเจอปัญหาอยู่ pressure coil มากที่สุดนะครับในกรณีที่รถวูบดับนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับพอเย็นแล้วติดนะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับมาเจอปัญหาของมอเตอร์ปั๊มติ๊กร้อนแล้วมอเวลาที่ใช้งานไปมอเตอร์มันร้อนพอมอเตอร์ร้อนแล้วมอเตอร์หยุดการทำงานรถก็เลยมีอาการวูบดับพอปล่อยให้เย็นปั๊บนะครับมันก็กลับมาทำงานเป็นปกติซึ่งอาการเนี่ยสองตัวเนี้ยมันจะคล้ายกันนะครับให้แยกแยะให้ดีนะครับดังนั้น อ่าผม จึงแนะนำให้ทำการตรวจเช็คโดยการต่อกระแสไฟเข้าไปที่มอเตอร์หรือว่าที่ปั๊มติ๊กโดยตรงนะครับเพื่อทำการ test ว่ามอเตอร์ของเราชัวร์ไหมนะครับเพื่อนๆเอานะครับในคลิปนี้นะครับจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ